ด้วย
แฟมิลี่สวัสดีครับอุ้ยมีแขกมาด้วย
สวัสดีทุกคนเลยนะครับ
มีแขกมาด้วยว้าย
แม่บ่าวนก
บ้านหนูนัด
โอ
วิ่งวิ่ง้โอ้รู้จักเขาปะเนี่ย
วันนี้นะฮะมีแขกมานะฮะ
อ๋อมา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 
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
โอ้ มามา
มีบ่าวเบียร์พี่
เฮ้ย
แม่
นัทนะฮะพี่บ่าวนกนะฮะ
คุณโอ้ ย
<laughs>
ทำไมวัน
ไอ้ไอ้
แม่มา
นี้
ไอ้ครับเข้ามาผู้เดียว
แวะดูบ้านหนูนา
อ่าอ่านหนังสือสอบแต่ตอน
เชิญเลยค่ะแม่
อ๋อ
แรกนะไปอยู่
โอเค
ตอนแรกไปไป
เชิญด้านในเลยค่ะแม่
แล้วเจ้าทำไมมาแต่เช้าเนี่ยรีสอร์ท
ค่อยจะมาทำรั้วให้เรา
แม่มาดู
อ๋อ
ฮะ
ทำรั้ว
เฮ็ดหัว
ความรู้อะไร
มาแม่แม่เชิญมาดูข้างบนก่อน
นี่ไงรั้วต้นไม้เนี่ย
เดี๋ยวแม่ดู
ค่ะ
เนี่ยหน้าบ้านเนี่ย
ข้างล่างก่อน
โอ้ยแม่ดูข้างล่างก่อนว่ะ
เดี๋ยวแม่จะขึ้นบนรถสวยนะหนูนา
มันมีคนเหยียบ เหยียบดอกไม้แกบ่อย
ตามสบายนะคะแม่
ทำรั้วกันไว้
เอ้ยเอ้ย
เลย
เอ้ยขึ้นขาขึ้นมาแล้ว
จะไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
จะไปตัด
มันขึ้นมาแล้วเนี่ย
นะฮะไปตัดไม้ไผ่กับไม้ยูคานะครับ
เป็นแจ็คเหรอเจ้าเสกต้นถั่วขึ้นมาได้เนี่ย
เป็นอะไรนะ
เป็นแจ็ค
เสกซะที่ไหนกว่าจะหามาได้ไม่ใช่ง่าย ๆ นะ
ต้นนี้ต้นอะไร
โอ้ให้เพิ่นหาให้เกือบเกือบหลายอาทิตย์
อะไรแม่ข้างหล่างนี่เป็นนั่น
นี่สระน้ำไหม
มันเป็นคลองน้ำเหรอแม่นี่เป็นเป็น
ก็เป็นสระเนาะเนี่ย
มันเป็นคลอง
เป็นเป็นน้ำไหมจะเป็นหน้าปูนน้ำทั้งหมดนะ
อืม แม่นเป็นน้ำ
อืม
เป็นคลองน้ำเพิ่งแห้งมาหนึ่งนี่เด้
เออเป็น อืม เป็นน้ำ
เดือนก่อนยังมีน้ำอยู่เลย
เนาะเป็นสระบ้านบ้านแม่เรียกว่าสระ
อืม อืม
โอ้โหขอดูก่อนเนาะเบเนาะแม่ไม่เคย
ไปสิแต่จริงๆน้องแพนว่าจะเข้าเมืองอยู่แล้ว เดี๋ยวน้องขับรถไปด้วยเพราะน้องจะเอารถไปล้าง
ไปนู่นไหมเบ
แม่นแม่พูดครับผม
หน้านี้มันจะไหลไปนู่นไหม
แม่น
ห้วยอะไรบุ
พูน
เขาเรียกว่าห้วยอะไรบุ
เป็นน้ำไหลมา
ก็ไปนู่นน่ะเนาะ
อืม
น้ำนี้มันก็จะไหลไปนู่น
แม่น
แม่นเนาะเบ
แต่เบลว่าอะไรพี่เด้
หาไหลไปไหนไม่
เลยเหรอ
มันต้องไหลไปตรงนู้น
มาแม่
น่าถูกมันก็มาตรงนี้ก็ไปนู้น
อืม
ไม่ไหลไปด้วย
อืม อืมเบก็
ที่เขากั้นไว้แล้ว
เบก็ยังเบิ่งบ่ออกคือกัน
เรื่องไม่ออก ไหลไปนู่นน้ำ
อืมอืม
หน้าฝนน่ะโอ้
ไหนแม่หลังไงมา
หลังไหลหลังไหลแท้
โอ้นะ เจ้าขายตู้หรือเจ้าอีหยังของเจ้าเนี่ยค่อยเพิ่งเห็นเนี่ย
ๆอืมสวยจังเนาะดีเนาะ
สวยไหมแม่
แต่ว่ามันไกลทางนะ
อืม
ไปเหมามา แม่แม่เชิญด้านบนเลยค่ะแม่ไปมามาชมบรรยากาศข้างบน เดี๋ยวค่อยชมข้าง
ดี
นี่แม่ขึ้นห้างนี่
ล่าง
บุยตรงนั้นก็เป็นของเขา
หึ
พาแม่ชมบ้านก่อนนะคะ
ไม่ใช่จะชานนะบ่ะ
นี่อันนี้ก็แม่นนะแม่นี่
อืมโอ้โห
ฮะ
แม่แม่กระซิบถามนี่อันนี้ใช่ไหมเนี่ย ที่กำลังสร้างเนี่ย
ใช่ค่ะแม่แต่ว่ามันใจนี่หน่อยนะคะแม่
โอ้โห
มัน
นี่
อืม
มันจะลบนิดนึงเด้อ
ไม่รกหรอกของ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หืม
ใครก็รกเหมือนกัน
อะไรอ่ะ
แมว
โอ้โห สวยเนาะหนูนา
ค่อยลงมาดูแมว
ฮะ
แม่เพิ่งมา แม่เพิ่งมานะ
แม่เพิ่งมา
เออ
เป็น
เนี่ยค่ะ
บ้านสวยจัง
ไงแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูจะเปิดในบ้านให้แม่ดู
โอ้
สวยนะ
ขออนุญาตเจ้าของบ้านขึ้นบ้านเด้อ
โอ้ยเชิญค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ
ติดละเราเข้าสู่รายการ
ฮะ
สู่รายการอะไร
รายการ
รายการอย่าง
เอ้ยนี่ต้นหยังนี่
โอ้ เขาล็อกประตู
ต้นมั่งมี
เขาล็อกประตูบ้านมาแล้ว
โอ้ยน้องน้องล็อกน้องกะว่ากำลังจะออกไปข้างนอกกำลังจะไปสกลนครนั่นแหละ
โอ้โห
เหรอ
พอดีเห็นรถมาพอดีเกือบสวนทางกันเนาะ
นี่
เออ
เกือบสวนทางกันแหม
นี่นะหนูนาก็จะไปสกลนคร
ต้าจะไปไหน
ฮะน้องจะไปล้างรถแล้วก็จะไปหาซื้อของขวัญ
บอกเอื้อยเอื้อย เอื้อยละละเสียกะไปน้ำน่ะ
แล้วไปซื้อของใช้
ละสิกะไปน้ำเอื้อย
ถุงขยะอะไรก็หมด
นี่นะรีบเลยละกะไปน้ำเอื้อยนะ
ฮะ สวัสดีค่ะ แม่สวัสดีงามๆ
บอ
พี่นกสวัสดี พี่เบียร์สวัสดี
เอาเดียวเลย
บอเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันค่อย
นี่นี่
ฮะ
พูดกันต้าจะไปร้านญี่ปุ่นวะ
นี่นี่
นี่
เออ
ไปสิ
นี่ ไปด้วยกัน
อ่าอ่า
พลาดไม่ได
เลย
้
ไปด้วยกัน
เบียร์
หืม
เอื้อยไปก่อนเด้อ
ร้านนี้ค่อยพลาดไม่ได้
ค่อยขอแยกทางกับเจ้า
มา
แยกทางกันเนาะ
เออข่อยหัวอยู่ข่อยหัวแล้วข่อยหัวแล้ว
มีบอก แยกทางกันเนาะ
ข่อยหัวแล้ว
เดี๋ยวก่อนโอ๊ยไปดูพี่นกซื้อรถก่อน
ข่อยหัวอยู่
เดี๋ยวค่อยกลับไป
ไม่พี่รู้ว่าแม่พี่นกจะแวะไม่ได้ไง
เออ
พี่ก็นั่นแหละ
ไปเลย
<laughs> ไปเลยแม่เนาะ
ไปกับหนูนา
เออ ไปเลย
แม่ก็ไปสามหนูไป
เออ
บอสหนูจะไปดูพี่นกออกรถก่อน
สอง
เออนั่นแหละ
แล้วขับตามกันไป
เออเออ
ใช่ใช่ไป
อืม
ใช่ใช่
เดี๋ยวพาแม่เข้าชมข้างในบ้าน
เออ
อืม
กัน
ไปดูบ้านก่อน
อืมอืม
แม่มาทันทีเนาะ
เดี๋ยวพาแม่ชมใช่ใช่ใช่
บอสแล้วขอแยกทางกันจ้า
เออเออไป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 
แยกทางเลยเพราะวันนี้มีแล้ว
อืม
แม่ไล่แยกทางเลยใช่ไหม
ไล่แยกทางเลย
เพราะว่ามีครูแล้ว
บอ
อ๋อแม่แม่จะรีบกลับบ้าน
พี่พี่อดิศรมีของขวัญยังครับ
เขาไปซื้อโรบินสันมา
โอ้โห
เอ้ยทำไมไม่เจอค่อยล่ะ
เออบ่เจอกันไหม
บอก
อืม
อ๋อ นาไอ้ต้นนี้มันใบเยอะไหม
ฮะ
อืม
ต้นนี้เหรอมั่งมีเหรอคะเยอะเยอะมากถึงได้
เออ
มั่งมีบ่
เอามานี่แหละ
เหรอ
มั่งมี
โอ้
มั่งมี
ต้นสะมั่งบ้านเท่านี่แหละเบียร์
ต้นอะไรนะ
เบียร์บ่เก่งเลยต้นไม้เลย
ต้นสะมั่ง
ต้นสะมั่ง
อืม
เอ้า
ต้นสะมัง
ถ้าความคิดพี่นัทนะเบียร์
อืม
น่าจะปลูกมุมนี้เนาะ
หมอแล้วแต่เจ้าของบ้าน
เออแม่นเนาะ
เนอะ
งาม
มันได้ร่มไง
ล้มเขาก็กะยามบ่ายแล้วนี่เอื้อย
มันมันมันแล้วแต่เด้พี่พี่นัทมันขึ้นอยู่กับหน้าหนาวหน้าร้อน
บอก
ใช่
อ๋อ
ร่มมันจะมัน
อันนี้น่ะตอนบ่ายเลยพี่อันนี้น่ะเต็มเต็มมาเลยนี่
อ๋อ อ๋อ เต็มเต็มเลยบอก
เนาะ
ใช่ค่ะ
ตอนบ่ายเลยนี่เต็มเต็มเลย
มันมันขึ้นอยู่กับช่วงบ่ายแล้วก็หน้าหนาวหน้าร้อนด้วยนะแต่ละที่
บอก
อืม
มันไม่เหมือนกัน
และวันนี้ช่างหยุดงาน
โอ้ยข่อยละปวดหัวน้ำสังเด้
ปีใหม่เนาะ
เป็นไงอ่ะ
ปีใหม่ปีใหม่
ฮะ
ปีใหม่
ปีใหม่เขาก็หยุด
บ่แล้วจะเคลียร์บ่แล้วบ่ทัวร์
บอบเป็นไม่แหละ เดี๋ยวเขาก็หยุดบ้างสิปีมงปีใหม่นะ
โอ้ยพี่นัท
ฮะ
ไม่ปีใหม่ก็หยุด อะไรลูกสาว
อ้าว
ทำไมอ่ะลูก
หลังๆเนี่ยบนนอนทางล่างกันเนาะข้างหลังเนี่ยเนาะ
ฮะ
โอ้ยเดี๋ยวนี้นอนไฮโซนอนข้างบนเอาเปิดสักทีเถอะบ้านเนี่ยจะแปดนาทีแล้ว
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวน้องน้องหากุญแจ
หืม
โอ้ย
ว่าเราก็เตรียมพ่อ
เดี๋ยว
เตรียมพ่อจะออกไปนะ
ไม่ใช่
เนาะ
อืม
เมื่อกี้เตรียมจะออกไปแล้วก็ปิดประตูเสร็จปุ๊บ แล้วหา
นะ
ไม่แล้วนนนน
กุญแจไม่เห็น เดี๋ยวเดี๋ยวเด้อเข้าเดี๋ยว
มันจะเข้ามันจะเข้าบ้านแล้วมันจะเข้าบ้านแล้ว
นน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  นน
หนูงงกับตัวเอง
เอ้ย
อย่าบอกนะมันไปด้วยเนี่ย
ไหม เอาไปด้วย
ลูกเนาะ
เดี๋ยวเอานางไปอาบน้ำ
อ๋อ
เอานางไปอาบน้ำ
นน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 โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยนอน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 
เอานางไปอาบน้ำเอารถไปอาบน้ำ
นี่ถ้าถ้าถ้าเขานอนนอนหงายท้องแสดงว่าเขาไว้ใจ
โอ้
อ๋อโอ้ยหาอยู่ต้องโดนหนังนาน
เบียร์
โอ้
ชีวิตข่อย
ต้องต้องไปนานแน่เลยลูกไปอาบน้ำรถไปอาบน้ำ
ไม่นาน โอ้ย มาอาบไม่ถึงยี่สิบนาทีแต่ขนขนเขานิดเดียวเองขนเขาไว้หลาย
หนูจะไปไหน หนูจะไปไหน
ว่าค่อย ค่อยต้องกลับมาทำกับข้าวอีกเลย
ดูดูนะว่านางจะไปไหน
โอ้กับกับข้าวพี่ทำอะไรย่างแค่
ไปไหน
โอ้
ย่างแค่นั้น
นางอยู่น้องอยู่นาน น้องอยู่นาน น้องอยู่นานจริง
นาน นานเขาต้องไปทำเสริมสวยเขาอีก
น่ะ
อืม
นานนานนาน
มา มาค่ะแม่ลกนิดนึงนะแม่นะ
แล้วก็ไม่ยกหรอก
นี่
เออ
โอ้โห
เชิญค่ะแม่ เชิญเชิญ
นี่ไง
นี่เข้ามาเป็นอ่ามิ่งขวัญให้กับบ้านหนูหน่อยค่ะแม่ อันนี้อันนี้เอ่อที่นอนลูกค่ะแม่
เออตัวนี้แหละ
โอ้ยังเย็นอยู่เลย
ใช่ค่ะ
โอ้นี่ว่า
โอ้โห
ที่นอนลูกสาว
เขาเปิดแอร์แล้วเนาะ
ที่นอนลูกสาว
น้าเปิดแอร์หรือเปล่าเนี่ย
ค่ะ หืม
นี่
เปิดแล้วเนาะ
ไม่ได้เปิดค่ะ
บ่
มันเย็นอย่างเงี้ย
อ๋อมันยังเย็น
เนาะ
เดี๋ยว
จ้ะ
เย็นอยู่แล้ว
มันเย็น
อากาศมันเย็น
มันเย็นอยู่แล้ว
อืมก็เย็น
มันเย็นค่ะ
ไหนดูห้องสาวโสดหน่อยดิ
อ่ะอ่ะอ่ะเข้าไปเข้าไป
มาดูสิ
อ่ะพี่นกไปดู
อ๋อ
ลูกสาวนอนนี่แม่นอนนั่น
ใช่ค่ะ
เจ้า เจ้านอนเนี่ยเราบอกกลางคืนเนี่ย
แมนค่ะ เนี่ยที่นอนเขาเวลาละเมอนางก็จะกิ้งตลบตกที่นอน
เออ เออ
นางชอบละเมอแหมแม่
อืม
เออ แม่ก็เหมือนกัน
นางนอนละเมอ
สบายแท้
โอ้โห
เวลานางละเมอนี่ ตลกมาก
โอ้เริ่มเต็มแล้วเบียร์ของเหมือนบ้าน
ห้องน้ำก็อยู่ซ้าย
อืม
ค่อยแล้ว
มือค่ะแม่
ฟองเริ่ม
นี่นี่ขออนุญาตด้วยนะเด้อ
เริ่ม
พาไปดู
อันนั้น
เบียร์มาดูอะไรนี่
น้ำสบายค่ะไป
อะไรอ่ะ
นี่ดูอะไรนี่
พาแม่ไปดูห้องน้ำ
มันในตู้
นี่ห้องน้ำเขาอย่างฮารูฮาหลาไฟเปิดใสตรงนี้นี่ดู
เปิดเปิดไฟตรงนั้นนะคะ
นี่แม่ดู
เสื้อผ้าเตรียมซักก็จะลกนิดนึง
ไม่ต้องกลัวเลยเนาะ
ได้เห็นไหม
อืม
ไม่ไม่คิดว่าจะมีแขกนะคะ
ไม่ต้องกลัวเลย
ก็เลยจะได้แบบว่า
เออ โอ้โห แม่ก็ไม่มีเวลามาก็ไปดูบ้านหนูนะ
อ่าลองดู
ไม่คิดว่าจะมีแขกก็
เวลา
อืม
เออ
เลยจะเลอะนิดนึงนะคะ
เอาล่ะเลอะก็เลอะดอก
เริ่มเริ่มจะเต็มแล้ว
ไอ้กระดาษนี่เอาไว้ให้น้องฉี่ค่ะกับน้องอื้อน้องก็จะ
เออ
อ๋อ
ฉี่จะอื้อ
แต่ดีอยู่
นี่กระดาษ
มีมารยาทนะเนี่ยเราเนี่ย
มันบ่ฉี่ใส่บ้านเนาะ
ดีเนาะ
ไม่
ดีเนาะ
อืม
โอ้ยเริ่มเต็มแล้ว
แล้วแล้วไม่อื้อในบ้านนะแม่
อืมอืม
เออ
คือเป็นอะไรที่แบบว่าเหนื่อยแบบ แต่น้องจะอื้อประมาณตีห้า
อ่ะคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สิบนาทีนะคะ
อืมอืม
น้องจะอื้อตื่นไปอื้อตีห้าก็พอดีเวลาหนูตื่นค่ะ
อืมอืม
โอ้ยดูมันนอนดูมันนอนดูมันทำ
ตีห้าหกโมงเช้า โอ้ย
เอ้ย
บ้านเขาดิเขาไว้ใจไงพี่
อืม
มันก็เลยนอนหงายท้อง
ถ้าเขานอนหงายนี่คือเขามีความสุข
ใช่ แล้วก็ไว้ใจด้วย
เออ
ใช่ค่ะไว้ใจเรามีความสุข
ไว้ใจด้วย
อันนี้คือท่าท่าของเขา
อืม
ตัว
อืม
หนูนะตัวหางกินกันนะ
ค่ะ อะไรคะแม่
หมาตัวหางนิดนิด
อ๋อ
อ๋อ ไอ้หมาที่แม่
หางด้วน
หมาที่มัน
อืม ที่หางด้วน
บอกแม่ไป ไอ้นินไก่น้ำ
อ๋อเขาเสียทั้งคู่เลยค่ะแม่
อืม
เขาเสียทั้งคู่เพราะว่า
เป็นโรคอะ
เป็นโรคหัดค่ะ ที่นี่มันมีโรคระบาดค่ะแม่
เออ
พอตอนแรกเราไม่รู้
พี่นกเล็งอะไรวะ อ๋อเล็งผม
แม่ดูว่าหางหางที่นี้นะมันสวยเนาะ
เล็งอะไร อ๋อ
แม่รู้ไหมคือตอนแรกอะหนูไม่รู้ว่าที่เนี่ยเขามีพวกโรคหัดพวกอะไรระบาด
ม้ามั่งมี
อืมอืม
คือถ้าหนูรู้นะ หนูจะดูแลเหมือนเจ้าตัวนี้เลยเจ้าตัวนี้หนูเอามานอนด้วย
อืม อืม
แล้วหนูดูแลแบบอย่างดีเลย ดูแลไม่ไม่ไปหาหมอเวลาเอ่อสุนัขเขาใกล้จะแย่แล้วค่ะ
เนี่ย
อย่าไปพาไปหาหมอ
เพราะว่า
ตัว
หนูใช้กินยาเขียวอย่างเดียวหนูดูแลเอง
อืม
เออ
ตัวนี้ก็เกือบเพื่อนได้ไหม
เออ
อันนี้แต่ตัวเนี้ยปัวทัน
ตัวนี้ก็เกือบแม่สองอาทิตย์นะ
อืม
ปัวทัน
แม่ หยอดหยอดข้าวใช้สลิง
อืมเดี๋ยว
อืม
ทุกอย่างเลย
เพราะว่าตัวหางกินนะแม่ว่ามัน
อืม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 
อุ้ยตัวนั้นน่ารัก
สวย เนาะสวยเนาะ
แสนรู้ด้วยแม่
อืม
เสียดาย
อืม
เสียดายมาก
ตัวหางแค่นี้นะสวย
เอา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 
อดิศรทำอะไรนู่นน่ะอดิศร
มา
ๆ โอ้ยอย่าดึงผ้าถุงยาย
อดิศรทำอะไรนู่น
แซงหรอก
โอเคทุกคนนะฮะ
น่ะอดิศร
ก็นี่ครับบรรยากาศบ้านพี่นานะครับ
ทำอะไรนู่นน่ะ
ปีใหม่ โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนนะ
แม่ไม่เคยเห็นแล้วเห็น
อันนี้ต้องเป็นห้องน้ำ
ครับสวัสดีครับ
แล้วเนาะหนูนาเนาะสวย.
เนาะเบียร์เนาะ